สมุทรปราการอ่วมน้ำท่วมหลายจุดหลังเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้น้ำทะเลหนุนซ้ำขณะที่หนุ่ม สิบเจ็ด เข็นรถฝ่าน้ำท่วมถูกคลื่นจากรถใหญ่ซัดล้มไฟดูดเสียชีวิตวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าว รายงานว่าหลังจากที่ช่วงเย็นวานนี้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการไปจนถึงช่วงค่ำเกิดน้ำท่วมขังถนนหลายสายรวมถึงทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนทำให้ได้รับความเสียหาย ขณะที่ดร.วีสุดารุ่งเรืองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ ลงพื้นที่เฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหาน้ำท่วมบริเวณในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ ซึ่งบางจุดระดับน้ำสูงประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร พร้อมเร่งประสานเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ริมคลอง นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีได้เข็นรถจักรยานยนต์ฝ่าน้ำท่วมบนถนนแพรกษาก่อนถูกคลื่นน้ำจากรถใหญ่ซัดจนล้ม และถูกไฟดูดเสียชีวิต ซึ่งชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์หลายคนยอมรับว่าไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะกลัวจะถูกไฟดูดไปด้วย จากนั้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเข้าตัดกระแสไฟป้องกันการเกิดเหตุซ้ำ นายต่อศักดิ์อัศวเหม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กแจ้งว่า นอกจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาแล้ว ยังมีน้ำทะเลหนุนสูงทำให้เกิดน้ำท่วมหลายจุดในพื้นที่ โดยเฉพาะอำเภอเมืองมีปริมาณน้ำมาก จึงต้องเปิดประตูระบายน้ำทุกประตู และเร่งสูบน้ำออกต่อเนื่อง แต่ปัญหาอยู่ที่น้ำทะเลหนุนสูงทำให้น้ำที่ถูกสูบออกไปถูกดันกลับเข้ามาอย่างไรก็ตามคาดว่าระดับน้ำทะเลจะลดต่ำลงหลังเที่ยงคืน และจากนั้นสองชั่วโมงจะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ได้ อย่างไรก็ตามเช้าวันนี้ แปด กันยายน น้ำที่ท่วมในพื้นที่เทศบาลเมืองปากน้ำเริ่มลดลงแล้ว แต่เช้าวันนี้จะมีน้ำทะเลหนุนอีกรอบ ซึ่งคาดว่าการระบายน้ำจะกลับมาเป็นปกติ และเริ่มคลี่คลายช่วงสายวันนี้